จระเข้ฟาดหาง เฮ้ยกูตก
แล้วมึงจะขึ้นมาไงอ่ะ เอามึงขึ้นได้นี่
ขึ้นยังไงวะ
เดี๋ยวนะ
มันกดอะไรมันมีอะไรกดบ้าง
ขึ้นมาแล้วเอ้า มันต้องลองต่อยวะต่อยไม่ได้ติดแมง
ต่อยไม่ได้ไม่ติด มัน
จบละ จบกูมึงแล้วล่ะ
มีปุ่มอะไรบ้าง
กูชนะแล้วเว้ยชนะด้วยสกอร์ต้องรอกัน2 นาที
<laughs> อย่ารู้
อะไรเลย
ไม่อ่ะมันต้องมีวิธี
อืมอืม ไงล่ะ เจอผมไปออกฉากไป มัน early access ด้วยไม่มีวิธีหรอกไอ้สัตว์ผู้นายบอกว่ากำลังพัฒนา ต้องทำตัวเองอะ
พลังโอโด เอาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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  อะไรลอยวะน่ะ
พลังสแตนของกู โอ้ล่ะไม่ยอมลูก โอ้ล่ะ
ขอสักวินเถอะ ไอ้เหี้ยสแตนมาไงเมื่อกี้
เอาสแตนกูไง
เอาวัดมา
เป็นไงล่ะ comeback พลังสแตนกูไง
ไอ้เหี้ยสแตนจะจัด